เอาถ่ายให้วุฒิดูนี่ว่าแกกำลังออกไปเนี่ย บอกว่าใส่แมสตั้งแต่ขึ้นรถ ใส่แมสก่อน ก็เพิ่มไปให้แกอยู่ได้อันนึงอยู่ในกระเป๋าเนี่ย เผื่อมันหล่นนะ แกอย่าเอาออกเด็ดขาดนะ เขาไม่ให้เข้างานนะ ใส่ไม่เป็นเลยน่ะ ครอบจมูกก็ครอบคอเนี่ย ไป